ทุกคน มาจ้ะ ไอมาชวนดื่มดาโกน่า กาแฟเย็นเกาหลี มันเริ่มละลายลงไปข้างล่างแล้ว กว่าไอจะหามุมได้นะคะ อือฮึ มันแดดร้อน แต่แต่แต่ ไออยู่นี่ <laughs> สวัสดีจ้ะ วันนี้นะคะ สามสิบสอง องศาที่โกเทนเบิร์ก สามสิบสอง นะคะ เมืองไอติดโกเทนเบิร์ก สามสิบเอ็ด ร้อนแบบร้อนจริงๆ เกรียม เกรียมหมดแล้วทุกคน เนี่ย ความแตกต่างนะคะ ความแตกต่าง นะคะ ปกติก็ดำอยู่แล้ว แล้วก็ ตรงจุดที่ใส่นาฬิกาก็สีเปลี่ยนค่ะ อาจจะดูแบบไม่แตกต่างกันมาก เพราะว่าปกติเป็นคนผิว ผิวสีดำแดงอยู่แล้วไง ร้อนมาก มานั่งชมผักในความอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยแหละ ใส่น้ำแข็งไปสี่ก้อนนะเนี่ย ตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วจ้ะ สี่โมงครึ่ง บ่ายสี่โมงครึ่ง นั่งมุมนี้ค่อยยังชั่วหน่อย จะเย็นๆหน่อยนะคะ ชมผักไอไปก่อนนะ อืม ทุกคน มันร้อนค่ะ ไม่เป็นไรมือเรา อืม เอาทิชชู่มาค่ะ ตอนแรกว่าจะตัดคะน้าไปทำกิน มันกินไม่ทันกับข้าวที่ทำอยู่ ก็ยังกินไม่หมดเลย ทุกคน อือฮึ แต่ว่าไออยากได้เมล็ดเขาไง ไอจะปล่อยให้เขาแบบบานนะคะ อือหือ เจ้มจนอร่อยมาก ตัวนี้ตัดได้ตัดได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต้นนั้นเอาไว้ ฟังเสียงลมนะ เป็นลมร้อนด้วยทุกคน แล้วไอดูพยากรณ์อากาศ ไปจนถึง วันเสาร์อาทิตย์หน้า ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะ วันที่ไอถ่ายคลิปเนี่ยเป็นวันศุกร์ นะคะ เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์นี้ฝนก็ไม่ตก แล้วก็ฝนจะไม่ตกยาวไปจนถึงเสาร์อาทิตย์หน้าเลยนะคะ แล้วหลังจากเสาร์อาทิตย์หน้าเรายังมองไม่เห็น เอ่อ ข้อมูลที่ชัดเจนของทางกรมอุตุนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าหากว่าอากาศร้อนแล้วก็ แดดจัดอย่างนี้นะคะ แล้วฝนไม่ตก รับรองได้เลยว่า อ่า ทางการน่ะเขาอาจจะออกมา อ่า ห้ามไม่ให้มีการแบบปิ้งย่างนะคะ เพราะว่า มันอาจจะแบบ คือแถวนี้มันเป็นป่า หรือว่าก็แล้วแต่บางเมืองนะ เขา เขาเคยแบบ มันจะมีปีหนึ่งที่แบบว่าออกมาขอความร่วมมือ หรือว่าเป็นกฎเลย เป็นข้อห้ามเลยว่าห้าม ห้ามปิ้งย่างอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเปลวไฟอ่ะมันจะปลิวปลิว มันไปเร็วมาก แล้วเนี่ยดูทุกคนดูนะ อากาศแห้งแล้วมันลมแบบนี้ค่ะ มันอันตรายนะคะ อืม วันเสาร์พรุ่งนี้ไอ จะไป อ่า ไปหาคุณย่านะคะ อ่า คุณย่าคุณปู่เนี่ย อยู่เมืองที่ไอเคยไปเก็บสตรอเบอรี่นะคะ คุณย่าบอกว่าลงมา เอ่อ เล่นน้ำทะเลที่นู่นนะคะ เพราะว่าเมืองที่คุณย่าอยู่อ่ะ มันจะติดกับทะเลแล้วชายหาดมันจะเป็นหาดทรายที่ขาวๆสวยๆนะคะ แต่ว่า ปีนี้ไอ ไอบอกตรงว่าไอเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทะเลนะ ถ้าไปทะเลก็ เอ่อ ไม่อยากจะอาบแดด แล้วก็ไม่อยากจะลงเล่นน้ำ เพราะว่าเวลาเราไปเล่นน้ำทะเลตัวเราจะเหนียวนะคะ นั่นแหละ ก็ไม่ชอบนะคะ แต่ก็ดูก่อนว่าจะลงเล่นน้ำไหมพรุ่งนี้นะคะ อร่อยมากเลยทุกคน เดี๋ยวไอจะพา ดูความเจริญเติบโตของ ของ เอิ่ม ผักที่ไอลงใหม่นะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ วันนี้ไอก็ทำคลิปแบบว่าทุกคนจะได้เห็นหน้าไออะตั้งเป้าหมายจะทำคลิปทุกวันนะคะ ในช่วงเวลาที่ไออะ หยุด semester หรือว่าพักร้อนนะคะ ก็จะ จะ จะทำคลิปให้ได้ทุกวันทุกวันวันละคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเช้าไอโทรไปหาพ่อกับแม่เนาะ แม่ก็ถามว่า อ้าววันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว พักร้อนวันที่เท่าไหร่ ก็บอกวันที่ห้าแล้วแม่แบบโคตรเซ็งเลย ก็บอกแม่เซ็ง เพราะว่าพี่ขุนทำงานแล้วไอก็ไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น แต่ก็คือมันก็ได้งานเนาะ อยู่บ้านก็ทำงานบ้านอะซักผ้าทำกระจุกกระจิกอะทุกคน ตอนนี้ก็โปรเจกต์ที่จะทำก็คือเช็ดกระจกค่ะ บานกระจกเนี่ยนะคะ ซึ่งบ้านหลังเนี้ย อพาร์ตเมนต์ห้องนี้นะคะ ที่พวกไออยู่อ่ะมันก็จะมีกระจกหลายบานมากนะคะ รอบบ้านเลย ก็ ทุกปีอ่ะไอก็จะเป็นคนทำนะคะ โดยปกติ คนสวีเดนเนี่ยเขาชอบการ ตกแต่งบ้านแล้วก็ทำบ้านให้น่าอยู่นะคะ ทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกนะคะ ทุกคน เอ่อ ไอก็น้อย คือไอไม่อยากจะบอกว่าตัวเองขี้เกียจนะ แต่ว่า ไอทำคนเดียวจริงๆ ถ้าเรื่องเช็ดกระจกนะไอทำคนเดียวนะคะ ทุกปีไอจะต้องเช็ดกระจก พี่ขุนไม่เคยช่วยเลยนะงานพวกนี้ คือเหมือนแบบ เขาก็มองข้ามไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ อืม นั่นแหละ เรื่องการตกแต่งงานสวนอะไรเงี้ย พี่ขุนเขาก็แบบไม่มีไอเดียเลยอย่างเงี้ย ก็ ไอก็เลย <laughs> อยู่ตามมีตามเกิดเหมือนที่ทุกคนเห็นนี่แหละ นะคะ ไอก็พยายามแค่ รักษาความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวปล่อยให้มันละลายไปเลย เดี๋ยวไอจะมาดื่มทีหลัง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูผักนะคะ ก็ตัวนี้ก็คะน้าที่ทุกคนก็ได้ดูไปแล้วครั้งที่แล้วนะคะ มันก็ไอก็ตัดไปกินหลายต้นแล้วนะคะ แล้วก็ตัวที่ทิ้งไว้คือไอก็อยากจะให้เขา คือไออยากได้ดอกเขาอยากได้เมล็ดเขาอะค่ะ นะคะ ก็ทิ้งไว้ไม่เป็นไร แล้วก็ ตัวนี้เป็นชีหอมค่ะ ตัวนี้ก็จะเริ่มเป็นดอกแล้วนะคะ ไอก็เก็บไปกินนู่น กระถางนู้นไอเก็บไปกินเยอะเลยนะคะ เก็บกินทุกวันเลยนะคะ อันนี้ต้นพริกที่ซื้อจาก ตลาด บ่อแบ้หรือที่ซื้อกับพี่คนไทยนะคะ ตอนนี้เริ่มจะติดดอกแล้วค่ะ ดอกเริ่มจะติดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้จะทันไหมนะ พี่เขาบอกท่านท่านไอบอกมันจะปลูกทันเหรอคะ เขาก็บอกไอเอาเข้าไปไว้ในบ้าน หนูมีบ้านผักไหมบอกไม่มีค่ะ อะไรอย่างเงี้ย อืม เขาก็บอกเอาไปไว้ที่ริมหน้าต่างนะคะ ไอเคยแล้วปีที่แล้วไปไว้ริมหน้าต่างนะคะ พอสักพักหนึ่ง เพี้ยขึ้นเต็มเลย นะคะ ตัวนี้เป็นแมงลักนะคะ ไอนี้ไอเด็ดยอดไปแล้วนะคะ เพื่อให้เขาแตกเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็น ผักชีหอมที่เราลงใหม่ อันนี้ลงได้สามอาทิตย์ค่ะ ก็โตประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ต้นพริก ตัวนั้นเป็นโหระพาแต่เป็นพันธุ์ของฝรั่งนะคะ ซึ่งไอไม่รู้ว่ากลิ่นและรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเป็นโหระพาหรือเป็นกะเพราฝรั่งนะคะ ตัวนี้เป็นกวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งนี่คืองอกออกมาก็เจอหนอนเลยนะคะ ไอก็ยังไม่ได้จับแยกนะคะ ตัวนี้ก็ชีหอม แล้วก็กวางตุ้งนะคะ แล้วก็นี่นำเสนอนะคะ คุณมะเขือเทศนะคะ คุณมะเขือเทศ งามมากทุกคน มะเขือเทศงามมากเลยนุ่น ติดผลเต็มไปหมดเลย มีน้องคนนึงบอกว่าพี่เอาใบเขาออกมั่งอะไรเงี้ย คือเด็ดใบทิ้งนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถอย่างเช่นตัวนี้นะคะ ยกตัวอย่างเราไม่สามารถจะเด็ดใบเขาทิ้งได้นะคะ ทุกคนนะคะ เพราะว่าจะพูดว่ายังไงดี คือแต่ละกิ่งอ่ะเขาจะมีอย่างใบตัวนี้น่าจะเอาออกได้ ใบตัวนี้เอาออกได้นะคะ มันจะมันก็ต้องเลือกดูนะว่าใบตัวไหนเอาออกได้ไม่ได้ อย่างข้างล่างเนี่ยไอ้ก็ดึงออก ช่วงแรกๆก็ดึงออกอยู่นะคะ ไอ้เพิ่งให้ฮอร์โมนไปเมื่อ เมื่อวันก่อนมั้งฮอร์โมนนะคะ อืม สองต้นนี้มันจะเป็นพันธุ์พุ่ม ตัวนี้ตัวนี้ อุ้ยเห็นนะคะทุกคน ตอนนี้ไอ้ถอดขาตั้งกล้องออกแล้วนะคะ มันจะได้จับสะดวกนะคะ ต้นนี้นะคะ มันจะเขียนบอกว่าเป็น
Lemon gul เล lemon gul <laughs> ก็คือสีมันจะเป็นสีเหลืองๆนะคะ แล้วมันก็จะเป็นพันธุ์ที่แบบเป็นพันธุ์พุ่มค่ะ เป็น เป็นมะเขือเทศค็อกเทลแบบแบบเป็นพุ่มนะคะ เขาก็จะออกมาเป็นพุ่มๆอย่างนี้นะคะ คือมีความดกมาก บอกได้เลยว่าต้นเดียวนี่ เก็บไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ก็ไม่รู้น้องมีน้องมาบอกพี่ไอเก็บใบมันทิ้งเคยเคยหักทิ้งไปเยอะแล้วค่ะ ตอนหลังนี้ก็คือให้ฮอร์โมนอย่างเดียว อันนี้ ต้นนี้รับฮอร์โมนไปแล้วสามครั้งค่ะ ตอนแรกไอว่าจะให้อาทิตย์ละครั้งเนาะแต่ไปไปมามาประมาณไอให้ประมาณสิบ สิบเอ็ดวันครั้งหนึ่งนะคะ ก็นี่เขาได้ไปสามรอบแล้วค่ะ ก็แสดงว่าเอ่อภายในหนึ่งเดือนเนี่ยนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยไอให้ไปสามรอบนะคะ ประมาณนั้น ต้นนี้ก็โอ้ย <laughs> ออกทุกที่ <laughs> ออกทุกที่ ดูข้างบนนู้นเดี๋ยว ตรงนี้น่าจะใกล้สุกแล้วล่ะนะคะ ตัวนี้เป็น radish radish พันธุ์ที่เป็นหัวแบบยาวๆ ตัวนี้มันก็เพิ่งงอกนะคะ พองอกมาก็เจอหนอนทันที ไอ้ก็ปลูกทิ้งๆไว้นะคะ เผื่อได้กินนะ อืม ตัวนี้เราก็จะเก็บไว้เอาเมล็ดนะคะ เก็บไปกินก็ได้ค่ะ เพราะเมล็ดมันหาได้ทั่วไปนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็กระถางนี่ใกล้จะหมดแล้ว เอ่อ ตัวนี้นะคะที่ปลูกกลางแดดเนี่ย สีจะออก สีจะออกสีเข้มๆหน่อย แล้วก็ไม่เจอหนอนนะคะ ส่วนตัวนั้นไอ้ตัดไปหมดแล้วนะคะ คะน้า ตัดไปแล้วนะคะ ก็กำลังจะออก กำลังงอกขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เริ่มงอกแล้ว เห็นไหมคะ อืม ไอ้ก็เพิ่งจะลดฮอร์โมนนะคะ เผื่อว่าจะได้กินแขนงเขาเนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พามาดูทางนี้ ตรงนี้ยิ่งงอกเร็วค่ะ ตรงนี้ นี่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  งอกมาก็เจออะไรเนี่ย เจอศัตรูพืช นี่ก็จะเป็นผักชีลาวนะคะ กลุ่มนี้ก็จะลงพร้อมๆกันกับกลุ่ม กลุ่มแรกที่ไอให้ดูตอนที่มันเพิ่งงอกอะ่ะ พร้อมๆกันกับพวกชีหอม แล้วก็กวางตุ้งคือลงพร้อมกันเลย ตัวนี้ก็เป็นสลัดค่ะ นะคะ กำลังงอกเต็มเลยนะคะ ตัวนี้ไอจะให้เขาเกิดแซมกันอย่างนี้แหละ ไอจะไม่แยกนะคะ เดี๋ยวจะพาดูมะเขือเทศต้นนี้นะคะ ต้นมะเขือเทศต้นนี้ <laughs> สูง สูงมาก สูงไปถึงนู่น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  ถ้าไอไม่เด็ดยอดนี่นะ มันจะสูงกว่านี้อีก สูงกว่าไออะ <laughs> ไอสูงร้อยห้าสิบแปดอะ <laughs> นะคะ นี่ กระจุกนี้ กระจุกนี้กำลังสุก <laughs> นะคะ ข้างล่าง ต้นนี้จะเจอพวกเพลี้ย เพลี้ยดำๆนะคะ ไอก็เอาทำการฉีดสเปรย์นะคะ ที่ทำเองนะคะ มันก็ดีขึ้นบ้างค่ะทุกคน ดีขึ้นบ้าง โอ้ ทุกคน เดี๋ยวนะ อยากให้ทุกคนดูข้างใน อู้ล้มล้มล้ม ข้างในนู้นนะคะ เขาซ่อนอยู่อะ เต็มไปหมดเลย เออ ดีดีดี ส่วนต้นนี้นะคะ ที่ไอเคยเล่าให้ฟังว่าเขาจะแบบจะช้ากว่าเพื่อนนะคะ จะด้วยเหตุผลว่าไอใส่กระถางให้เขาเล็กไปหน่อยก่อนหน้านี้นะคะ เขาแต่เขาก็กำลังติดผลเต็มไปหมดเลยเนี่ยค่ะ ผลของเขานี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ทางนู้นก็มีข้างใน ผลเขาสวยมากเลยต้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาดู นี่นี่นี่ ผลสวยมาก เนี่ยค่ะ ผลสวย เนาะ แต่ไอรู้เลยว่ามันมีตัวทากขึ้นเนี่ย ทากหรือหอยทากก็ไม่รู้เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าเป็นน้ำลายเนี่ย เดี๋ยวไอจะต้อง ไอเดี๋ยวจะไอจะหาก่อนนะคะ ทุกคนว่ามันเกาะอยู่ตรงไหนเนาะ อู้ร้อนมากเลยทุกคน ส่วนตัวนี้เป็นกูสเบอรี่ ที่ หลายคนก็บอกมะยมฝรั่ง ไอบอกตรงนะ ปลูกมาสองปีแล้ว ก็เก็บกินบ้าง ปล่อยทิ้งให้มันร่วงบ้าง ไอก็ไม่รู้ทำไมว่าทำไมจะต้องปลูกนะคะ ทั้งที่ไม่ค่อยเก็บกินนะเนาะ อืม อ่ะ พอมันจะโฟกัสมันก็โฟกัสเองทุกคน ดูค่ะ อืม เนี่ยค่ะ ทุกคนไอหลบอยู่ข้างๆ ที่ตากผ้า โอ้ย อายทุกคนเปรี้ยวมากเลย อุ้ย ไม่ไหวอ่ะ ถึงว่าเขาไปกินกับพริกน้ำปลา เขาไปกินกับพริกปลาหวาน ส่วนกลุ่มนี้นะคะ เป็นสลัดที่ไอแยกมาปลูก ได้ประมาณสามอาทิตย์ อยากจะบอกทุกคนว่าเจอหนอนเขียวลงค่ะ ไอตื่นมาก็ งานแรกไอเลยก็มานั่งจัดการหนอนเขียว นะคะ ไออะเก็บเก็บเก็บจากกระบะนี้ไปเกือบหมด ทุกต้นแล้วนะคะ ก็เลยลองเหลือไว้สักหย่อมนึง นะคะ เนี่ยค่ะ อืม มันงามมากเลยทุกคน แต่ว่าสองกระบะเนี้ยไอจะ เหมือนไอทำการทดลองอะไอจะตั้งสองตัวเนี้ยไว้ในร่ม นะคะ ปรากฏว่าในร่มเนี่ยเขาเจอโรคแมลงเยอะ นะคะ แต่ตัวที่เราปลูก อยู่บนกระบะนั่นนะคะ ข้างบนนู้นนะคะ มันแข็งแรงมาก แล้วมันไม่ค่อยมีโรคแมลงยกเว้นว่าหอยทากขึ้นมากิน เนาะ อันนี้คือความแตกต่าง เพียงแต่ว่าความรู้สึกก็คือ เวลาที่ไอเอาเขาไปตากแดดอะเขา เขาจะดูไม่ค่อยสดชื่นไง ไอ้สองสองกระถางนี้นะ ไอก็เลย เอ๊ะมันแปลกมาก ซึ่งมันเป็นพันธุ์เดียวกันไง นะคะ ประมาณนั้นแหละ ไอก็ ก็เลยลองลองลองแบบตั้งเขาไว้ในร่มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ได้รับแสงเหมือนที่แสงสะท้อนเข้ามาอย่างเงี้ย อืมแหละทุกคน ทั้งหมดทั้งมวลก็ เท่าที่ให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> แสบหน้าไปหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ไปก่อน
Well, I don't wanna be on the mic with all these words that I think are right. And I'm a child of details.
อืม
And when I pin it, it's heads, not tails.
ชื่นใจ ชื่นใจ ชื่นใจทุกคน
Don't you think
ไปแล้วค่ะ
let
ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามแล้วก็ รับชมนะคะ
played this game and played the
ขอบคุณทุกๆ ทุกๆกำลังใจจ้ะ
Don't you think that I
บ๊ายบาย
say la vie?
โอ้ยลมมาเย็นเย็นเย็น
Easy come and easy go. I'll go high when you go low. Don't you think